ที่รักเราว่าเราควรเปลี่ยนรถคันนี้แล้วล่ะ
เปลี่ยนสิ แต่จะขายที่ไหนได้ราคาดีล่ะ
นั่นสิ
อยากขายรถมือสองต้องที่นี่ ScanCar PremiumCar รับซื้อรถมือสองทุกรุ่น ทุกยี่ห้อให้ราคาสูงทะลุจักรวาล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รถคุณสภาพแบบนี้เราให้ราคาดีที่สุดประเมินฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้โห จริงเหรอ รถธรรมดาธรรมดาแบบนี้เนี่ยนะ จะให้ราคาสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
เราสแกนทุกจุดจ่ายเงินไวไม่ต้องรอนาน
ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ScanCar PremiumCar ซื้อจริง จ่ายจริง ให้ราคาสูงจริง อยากขายรถมาที่นี่เลย อย่ารอช้า แวะมาหาเราเลย